ับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสสวัสดีครับตอนรับข้าสูนเนชั่นบันเทิงนะฮะครบทุกรสสดทุกเรื่องราวอินไซด์ทุกข,าข่าวคราวขอคนบันเทิงที่ซีบแซ่บฮะ วันหยุดยาวของใครแต่ละใช่แล้วนะฮะหยุดวันอาสาฬหบูชาแะ้วก็วันเข้าพรรษาด้วยใช่แล้ววันนี้หลายคนก็ไปทําบุญกันอยู่นะถูกต้องนแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ปทาบุญเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแล้วก็กลับมาก็นั่งดูพวกเรานะครับผมอัปเดตความบันเทิงการพรุ่งนี้ก็หลายคนก็ยังหยุดอยู่เหมือนกันใช่แล้วฮะแต่ว่าเราไม่หยุดยังทํางานเพื่อคุณผู้ชมตลอดไปนำความบันเทิงมาเสิร์ฟนั่นเองคุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น t w i t t e r i n s t a g r a m ชื่อเดียวกัน @ent ขีดล ามันเทิงก็ได้เพราะว่าในนั้นมีการทวิขข่าถึงทั้งวันเลยทีเดียวกับชวงของมอว์มิสไทร ไม่ได้ตะก,กี้เมื่อสักครู่ไม่ได้เกิดอะไรขึ<า>้นะครอ่ะออก็เอาข่าวเรื่องนนายินีมาฝากคุณผู้ชมก่อนนะฮะสําหรับผู้พันเบิร์ดพันโควันชนะสวัสดีนะฮะเมื่อภรรยาสุดเลิฟของเขาผ่าข้อลูกชายคนแรกบนที่เรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาลบำรุงราชนะฮะถูกต้องหลังจากที่เราได้เห็นเขาอัพรูปผ่านอินสตาแกรมนะฮะในการที่เขาเห่อภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะในท้องที่กําลังจะเกิดมานะครับผมล่าสุดก็ลูกชายคนแรกนะครับ ได้กำเนิดขึ้นที่โรงพยาบาลบำรุงราชนั่นเองครับด้วยน้ำหนัก2,900กรัมนะฮะพร้อมกับมีการตั้งชื่อว่าเด็กชายชวนันนะฮะแล้วก็มีชื่อเล่นว่าน้องวินซึ่งเราเร็วนี้ก็จะมีการแถลงข่าวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบการรวดถึงนำตัวน้องวินออกมาให้บรรดาสื่อมวลชนนําตัวเอาเรียกว่าอะไรอุ้มลูกน้องไม่ได้ทําความผิดอะไรเลยอุ้มลูกมาแถลงข่าวให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตากันด้วยนะฮะคุณพ่อนะสมุกโด่งใช่นะฮะอีกข่าวหนึ่งสำหรับที่หลายคนกำลังจับตามองนะฮะคู่รักโอ้โห ร้านคู่นี้ตั๊กมงกฎคงมาลายกัลาล้านเลยใช่กับเจสโซบุญชัยใช่ลืมชื่อสามีเขานิดหนึงหลังจากที่มีการมั่นกันไปแล้วแต่งงานกันไปแล้ว<อ>ล่าสุดก็ตั้งั้งงองตั้งคันนะฮะนิตาคืออะไรกินเยอะไม่ใช่ไม่ใช่ใชท้องแล้วก็มีกําหนดผ่าคลอดในวันที่15ากันยายนจากนี้ไปประมาณเดือนครึ่งนะฮะซึ่งตรงกับวันเกิดของอาจารย์สินพิรสี <Wow. S 1> ส่วนชื่อลูกนั้นก็ได้ชื่อแล้วโดยสมเด็จวัดปากน้ําประทานชื่อว่าเด็กชายชีวกิจแปลว่าเป็นคนมีเกลียดตลอดชีวิต ส่วนชื่อเล่นชื่อว่าน้องข้าวหอมนะฮะโอ้ะโะวันนี้ก็รอกันวันที่15กันยายนนะเด็กคนนี้ไม่ได้เรียกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองคา,าบเลยครับโอ้โหไม่รู้สิคาบ คาบเาพชรคาบพลอยมาเกิดเป็นเด็กที่วาสนาส่งมาฉันแลอิจฉาจริงๆฉันอยากจะเป็นน้องชีวกฤตจริงๆถูกต้องเนาะขอ,อ,อให้เติบโตเป็นคนคุณภาพต่อไปนะสาวสองครอบครัวนี้โอ้ยเปแต่เรื่องราวดีดๆเนาะในวันหยุดวันพระแบบนี้นะฮะงานบุญงานกุศลน,นะฮะเรามาอัปเดตเรื่องราวของบี้สุกริตกันบ้างดีกว่าครับล่าสุดก็ลาสิขาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ได้บวชอุปสมบทครับเป็นรอบที่3แล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวคือก่อนหน้านี้คุณบี้เองเคยอัปเดตให้ฟังใช่ไหมคือตอนที่ เป็นดาราเนี่ยบวชรอบหนึง่งแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยอีกรอบหนึ่งแลานก็นกว่าแลคนนกว่าบวชสครั้งแ,<ต>แต่ก่อนหน้านี้เคยบวแล้วเหมือนกันตอนที่สมัยเป็นเด็กนะฮะแล้วหลังจากบวดเสร็จก็มีการเปิดใจถึงการบวด ครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างคุณวิสุกิตก็บอกว่าบวชรอบที่สองเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องสติสัมปชัญญะมากขึ้นมีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้วสาเหตุที่ตัดใจบวชครั้งที่2นะฮะว่าเป็นคนชอบใฝ่หาพระธรรมอยู่แล้วแล้วก็ตั้งใจตั้งแต่การบวชครั้งแรกว่าถ้ามีโอกาสจะบวชอีกซึ่งก็ได้บวช แักอย่างที่ตั้งใจไว้ครั้ง<ช>ที่สามครั้งที่สองสามเขาเนี่ยคือคือตอนที่เป็นดาราเนี่ยจัดงานบวชไปก็จัดงานกันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแต่ครั้งนี้นะ,ะับผมล่าสุดเนี่ยตัดสินใจว่าอยากจัดแบบเงียบๆก็เลยเป็นที่มาของการที่ไม่ได้บอกสื่อแล้วก็เลยเห็นภาพที่เขาทาง PR ทางทางเอ็กซ์แนเนี่ยส่งมาให้แล้วก็มีการขอโทษกันบอกว่าเออไม่ได้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนเพราะว่าบีเองเนี่ยอยากจะ บทแบบเงียบๆนะครับผมซึ่งเราก็เข้าใจดีนะถูกต้องแล้วก็ช่าจะต้องอนุโมทนาสําหรับเขานะฮะผมอ่ะไปฟังเสียงบีสักหน่อยฮะเออไปบวชมาก็ดีครับได้เรียนเรื่องสติปัญญาเรื่องการมีสินสมาธิมีปัญญาการทําจิตให้เข้าถึงวิพาอะไปดำพลาไม่ได้สต่ใจปบวชจริงผมชอบอยู่แล้วครับเป็นความตั้งใจตั้งแต่ตั้งแต่บวชครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันสงบแล้วมันก็สบายดีแล้วก็มีความตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสก็จะบวช นี่ก็บวดมาสองครั้งแล้วจริงๆตอนเด็กเคยเคยบชหน้าไฟครั้งหนึ่งเดีกเป็นชายสามบทแล้วเ,<อ>เล่นล่าเ็นแบวใช่ครัจริงๆเ,เราตั้งใจเอาไว้แต่ว่าเรายังหาเวลาไม่ได้ว่าจะบดช่วงนี้รครั้งนี้ต้อง,ต,องต้องอยากบทเี็เงียบอยาก,ากว่าครั้งครั้งแรกเนี่ยชงช้างเลแล้วพี่ลงชงช้างพวงเฟ้พงเ้แห่กันกระจายแต่ว่าครังนี้ก็เลยโอเคงั้นขอเป็นบทที่เงียบแล้วก็มีการออกมา กล่าวาด้วยนะฮะหลายคาบอกว่าบอกว่าตอนข่าวกระแสะครั้งแรกเนี่ยบอกว่าการที่บี้บวดรอบสองเนี่ยเพราะว่าแก้บนเจ้ตัวบอกว่าไม่เป็นความจริงรนะฮะเพราะว่าไม่เคยบนบานสารกล่าวอะไรไว้ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าบวชครั้งนี้จะไม่สึกนั้นบีก็บอกใช่อยากให้สึกเออเดี๋ยวเราเป็นมารทับอกทำไมอ่ะทับอกทําไมเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาไม่สึกก็ได้จะเป็นเรื่องที่ดีว่าเราเป็นมารเขาทำไมนะฮะเรื่องที่ว่ากระแสข่าวจะบวชไม่สึกนั้นบี้บอกว่ามันยังไม่ถึงช่วงอายุของเขาไงยังไม่ถึงช่วงอายุเพราะว่าตัวของเขาเองเพิ่งจะอายุ27ปีแต่ถ้าอายุมากกว่านี้ก็ไม่แน่นะเพราะเจ้าตัวเนี่ยชอบทางด้านของธรรมะอยู่แล้วในอนาคตหรือบั้นปลายชีวิตก็อาจจะบวชแบบบวชยาวยาวไปยาวไปอะไรแบบ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าบี้อาจจะบวชแล้วไปเรียนต่อหนึ่งปีแล้วก็จะทิ้งทวนวงการไปเลยนะฮะบี้ชี้แจงว่าเรื่องไปเรียนต่อนั้นนะฮะว่าก็คือช่วงที่ว่างคุณบอลก็จะส่งไปเรียนบ้านนะครับผมแต่ก็ไปไปกับกรที่เมกที่อเมริกาใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องของการทิ้งวงการนั้นบี้บอกว่าไม่มีทางเพราะยังไงแฟนๆของเรา ก็ยังอยู่อีกเยอะในทั่วประเทศนะฮะจะให้ทิ้งไปได้ยังไงกับตอนแฟนคลับด้วยนะฮะบอกเลยว่ารักบี้บี้เขาบอกอยู่ด้วยมากมากมากอันนี้อันนี้เคบี้ของสุดแกบูบี้บี้บอกว่า จะทิ้งแฟนคลับไปได้ยังไงเขาสร้างเราขึ้นมาเราทําให้เขารักเราและเราก็รักเขานะฮะจะทิ้งไปก็น่าเกรียดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ทิ้งกันไปไหนอย่างแน่นอนต้ตแล้วเขาบอกว่านี่กระซิบนิดนึงเขาบอกว่า บี้จะกลับมาแบบตุ้มต้ามอีกครั้งหนึ่งระเบิดไม่ใช่<อ>จะกลับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะกลับมามีผลงานแบบดังๆอีกครั้งนึงคือ,อมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบออกจะแบบเงียบๆหลบไปใช่ไหมจนถึงแบบเคยมีข่าวว่าเขาเครียดขนาดถึงขั้นบอกว่าอยากจะลาวงการไปเลยหลายคนก็ตีมาลงต่างดังว,ว่าไปบวชครั้งนี้เพราะเรื่องเครียดนี้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่<บ>เขาไปบวชครั้งนี้คือเขาสนใจในเรื่องของธรรมะเครียดอะไรเงินทองก็มีเยอะแยะมากมายดูว่าแต่ว่า นะอีกไม่นานแต่เราก็ไม่รู้หรอกเราคนเป็นดาราการมีชีวิตส่วนตัวหรือแล้วก็แต่อาจจะหายไปออาจจะมีบางสิ่งมันย่างคลิกอยู่ในใจเราก็ไม่รู้นะครับเราก็อยากจะรู้เพราะเราก็อยากนั่งในใจบี้แต่ก็ยากก็จะบบกว่าก็จะมีข่าวหย่สําหรับขาวแล้วเดี๋ยวคอยดูแล้วกันเออจ้ะไปที่เรื่องราวของชมพู่อารยากันบ้างดีกว่าโอยกับคุณน็อตวิสรุธนะฮะหลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้เขาจะ แต่งงานกันสักทีเพราะว่าที่เขาก็คบหากันมาได้สักพักพูดถึงชมพู่เองเนี่ยก็ถือว่าพีคสุดแล้วนะในเรื่องของงานความรักก็คบหากันมานานแล้วกับคุณน็อตนะครับหลายคนก็เลยรุนอยู่ว่าเมื่อไหร่สักทีนะฮะล่าสุดก็มีแพลนไงบอกว่ามีข่าวมาบอกว่าจะแต่งงานเร็วนี้แล้วแหละสาหรับชมพู่กับคุณน็อตสองคนนี้ใครก็ได้เหอะสำหรับฉันนะถามว่าเขาจะเอาเธอไหมไนะฮะผม ล่าสุดเจ้ตัวออกมานะฮะถามว่าเฮ้ยมีข่าวมาชมพู่ว่าว่าจะแต่งงานแล้วชมพู่จริงหรือเปล่าชมพู่ว่าไงชมพูก่ก็ไปงเสิ่งน้องคนนี <c oughs> ้มาเ่จ้ะไม่มีอะไรเอาจริงๆนะเหมือนเดิมตอบเหมือนเดิมก็คือว่ายังไม่ได้คุยกันจริงๆ <c oughs> อะไร เห็น็อตแหกไว้ว่าปีหน้าจะมีข่าวดีอะไรอย่างี้แต่โน้ตก็คือโน้ตไงโน้ตไม่ใช่พี่น็อตถูกป่ะเออโน้ตจะโน้ตก็จะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าพี่น็อตยังไม่ได้พูดกับชมเพราะฉะนั้นก็แบบว่ายังไม่ยังไม่ไม่ได like ้พี่น็อตอาจจะปรึกษาโน้ตอะไรอย่างนี้แต่ชมยังไม่รู้ว่าอ๋อหมายถึงว่าทางโน้ตบอกว่าน่าจะเป็นทางชมก่อนใช่ไหม ก็จริงๆด้วยอายุนามอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละค่ะย,ยังไม่ยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรอัปเดตคือถึงวันหนึ่งก,ก็ก็อยากมีลูกอยากมีอะไรเงี้ยอยากมีชีวิตครอบครัวนะคะแต่ว่าคือถ้าเราเลือกได้ะถ้าเราเลือกได้ก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไป,ปตามสเต็ปของมันที่มันใกล้เคียงคำว่าเพอร์เฟกแล้วก็พร้อมที่สุดโอเคชีวิตมันไม่มีอะไรเพอร์เฟกหรอกแต่ว่าเอาให้ ให้มันสวยงามที่สุดเท่าที่เราจะที่เราจะเขียนมันได้อ่ะคือณตอนนี้คือเห็นอนาคตร่วมกันแต่ยังก็เป็นภาพเป็นภาพอะไรเงี้ยก็คือเอาสรุปก็คือว่ายังไม่มีอะไรยังไม่แบบ will you marry me แล้วก็เซตวันอะไรเงี้ยยังไม่มีโอเคเคลียร์ปะเคลียร์ปะเคลียร์ข่าวเรียบร้อยแล้วว่าเออยังไม่มีเรื่องของข่าวดีเรื่องของการแต่งงานแต่ว่าที่นักข่าวค่อยถามหลายคนถามเนี่ยเพราะว่ามีการเอ่อลงรูปภาพในอินสตาแกรมแล้วทางด้านของคุณโน้ตเนี่ยก็ไปแท็กบอกว่า เออขอแสดงความยินดีด้วยนะสําหรับงานใหญ่ในปีหน้าหลายคนก็เดาว,ว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่าอย่างนี้ยแต่าอาจจะหมายถึงว่าแบบเรื่องของหน้าที่การงานอะไรหรือเปล่าจะสร้างบริษัทนี้ไหมอย่างเงี้ยไอฟิววิวยูแมรี่มีอย่างออ film, ยังไม่เคยมียังไม่มีอยากมีคนช่วยกันวาดฝันอนาคตตั้งจังเออนี่เราก็เล่าข่าวของชมพู่เล่าข่าวคุณน็อตคุณน็อตส่วนแกน้าก็ยังไม่มีเ <laughs> แกทำไมโถพี่เค้กเธอเนี่ยมีมากเหมือนกันเลยอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ว่ามีนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่งนะฮะมีการตีพิมพ์บอกว่าชมพู่เนี่ยแอบย่องไปทําอะไรไปสักยันห้าแถวไหมเออเนี่เขาติดแถวแปดเพราะว่าจะได้รวยเรื่องของความรวยเรื่องของงานแล้วก็รวยเรื่องของความรักนะฮบผมเรื่องนี้เจ้าตัวยอมรับด้วยนะว่าไปสักมาจริงจริงดิเออแต่ว่ามันนานมาแล้วประมาณสักสิบปีที่แล้วได้จบค่ะเอาฟังเสียงของชมพู่ฮะ เขียนแบบว่าพาทิ้งถึงเราว่าแบบแอบไปสักยันมาให้รวยงานรวยรักอะไรแบบนี้เก่ามากอุ้ยนานแล้วนานมากแล้วค่ะเป็นสิบปีแล้วนะคะฮะใช่เป็นสิบจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่แอบหรือแบบแอบอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นเพื่อนสนิทคุณคุณต้นตะวันนั้นเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ยถ่ายละครเลิกกองเสร็จก็แบบอยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ยไปบ้ไปไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร ไม่ไม่ไม่เพิ่มไม่เพิ่มอ๋อไม่เพิ่มไม่เพิ่มคือครั้งนั้นครั้งเดียวก็ไม่มีอะไรเพิ่มอีกไม่มีไม่มีแล้วอะค่ะก็ก็จะจะพูดยังไงอะมันก็ก็ก็จบอะแค่นั้นครั้งนั้นก็ส่งผลทุกวันชมว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอะคือมันเราก็ไม่ได้คือทุกวันนี้ถามว่าเราแฮปปี้อะพีเชียรกับชีวิตเราไหมก็แฮปปี้แต่ว่ามันก็คงเป็นเพราะอะไรหลายอย่าง เป็นไงบ้างก็ยืนยอมรับว่าสักจริงแต่เมื่อ10ปีที่แล้วอย่างที่บอกกันไปนะฮะนักข่าวถามวสักเพิ่มไหมก็ไม่ได้เพิ่มอะไรอยากรู้ว่าสักอะไร5้าแถวหรือเปล่าเพราะว่าศิลปินดาราชอบไปสักกันตรงไหนดีกว่าอยากรู้ด้วยถ้าห้าแถวจะเป็นช่วงช่วงของใรแต่เธอใส่เสื้อเปิดหลังบ่อยก็ไม่ค่อยเห็นเธอสักั้งไหมอาจจะมีสักน้ำมันไงมองไม่เห็นไงหรอเป็นยังไงก็สักน้ำมันโดยที่แบบใช้น้ำมันสักหรือเปล่าเรามีความรู้ดรานนี้มากเดี๋ยวก่อนขอไปศึกษาก่อนขอถามอากูอากูอะไรกูเกิลเขาอยา สั่อะไรเข็มหมอนะเข็มของหมอสักยันนะอู้ตายเออเข็มเธอเข็มยาวๆแต่เข็มของเธอสิลิงไม่พอเธอต้องใช้เข็มสิบนิ้วอ้ เทมสิบนิ้ววันนี้ข่าวของสองดาราสาวช่องเจ็ดกันบ้างนะฮะเรื่องราวการเกาเหลาของสองคนนี้มีข,ข่าววันนั้นด้วการแย่งผู้ชายกันเออเป็นข่าวที่ร้ายแร,ยรงร้อนแรงกันมากนะฮะระหว่างเอมี่มอร์กับแ,กแซมมี่น<ๆ>ั่นเองอน,นะฮะผมเนื่องจากแย่งผู้ชายคนเดียวกันในข่าวเขาว่านะครับผู้ชายที่ว่าก็คือก๊อฟอนุวัฒน์ซึ่งเรื่องนี้นะฮะต้องไปถามเอมมี่นะเขาออกงานคู่กันใช่ไหมเออออกงานคู่กันเลย เพื่อเป็นการยืนยันเอาไปดูซิว่าเกาเหลากันไหมยังไงเอามาสัมภาษณ์คู่กันนี่คือแอปใช่ไหมมันไม่เคยมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะมันคือทุกคนคิดเต้ากันเองใช่่เหมือนเหมือนแบบโยนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เราเกาเหลากันเองแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่มีค่ะชอบกินเส้นชอบกินเส้นคิดว่ามันแบบ คือพอมันมีมันมันเป็นอิชชูที่เซนสิีฟแล้วพอทุกคนเล่นอิชชูที่เซนสิีฟมันก็เลยอาจจะทําให้แบบเหมือนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ร่วมงานกันมาหลายครั้งเนาะคือเราก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าจริงๆเราก็คุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าไลน์กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆนานามันไม่ได้แบบมันไม่ได้รุนแรงหรือมันเหมือนที่ทุกคนเข้าใจหรือหรือที่มันออกมานนขั้้ที่เราาจะตองม จับข่าวคุยกันเออมันไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่มีใครซีเรียสเลยค่ะสักคนเดียวกับกับข่าวนี้พี่คิดจะแย่งหรอพี่คิดจะแย่งน้องหรอคุณโสดไม่ได้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งอะไรหนุไม่ได้มีอะไรให้แย่งมีการถามว่าพี่คิดจะแย่งน้องหรออะไรประมาณนี้นะฮะแต่หลายคนฟังคำตอบก็น่าจะรู้แล้วเนาะแต่หลายคนก็ก็น้ำลายทำไม อยากกินกออน๊อฟมาดูว่าไม่ใช่อะไรใครที่รู้จักโคลก,กลังเล็ดอะไรนะวันนี้ที่รอคอยอยู่เป็นเจ้าอะไรสักคนหนึ่งนี่แหละไปดูเอาดิ<อ>ารู้ว่<อ>าไม่ได้กินข้าวเย็นเก็บอาการหน่อยเข้าใจปะเอาไปฟังเสียงของแซมมี่ด้วยว่าแซมมี่เขาจะมาแก้ข่าวรือรีว่าอย่างไรแล้วก็ตัวเธอกับหนุ่มก๊อฟเนี่ยออสรุปแล้วเป็นแฟนกันจร,จริงๆไหมฮะมจริงแล้วมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมากกว่าค่ะในเรื่องที่แบบว่าหึงห่วงกันคือ อย่างที่บอกว่าหนูไม่เคยบอกว่าหนูเป็นแฟนกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ก็เป็นอะไรกัรอนอะนี่ไงกำลังจะพูดเลยอออ,อ,อแบบก็ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมค่ะเป็นพี่เป็นน้องก็ยังแบบเหมือนครอบครัวเหมือนเนี่ยเหมือนมี่กับพี่มี่แต่ว่าอันนั้นเขาเป็นผู้ชายไงมันก็เลยอาจจะมองไปทางในในชู้สาวมากกว่าอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่มีอะไรแล้วก็ไอ้เรื่องหึงหวงเนี่ยคงคงไม่มีแน่นอนนะคะจริงๆแล้วมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมากกว่าค่ะในไอ้เรื่องที่แบบว่า เร่อ่ขการเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เคยบอกนะฮะว่าดิฉันกับคุณก๊อฟนี่ยเป็นแฟนการแหม่พวกเราก็กินข้าวเป็นอาหารจานแล้วไ่ได้กินยองกินญ้าเราก็ติดตามอินสตาแกรมของพวกคุณอยู่เราก็รู้ถึงความสนุของพวกคุณโป๊ได้นั้นหรอโป๊ได้นั่นอมาไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยกันเออหรือว่าเพื่อนก็ไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยกันได้เออเนาะ คิวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาลูกอ้อนของพ้อสตรันพระเอกช่องเจ็ดสีเมื่อข่าวถามเขาว่าลดงานละครละสิจะได้รับ e อีเวนต์เยอะๆเพราะว่านี่เงิเนจะได้เยอะๆช่องเจ็ดมีมาตรการอ,ออกมาเนี่ยว่าถ้าเกิดแบบจะไปรับ e อีเวนต์ห้ามมาชนกับคิวถ่ายทําละครออในวันเดียวกันไปดูซิว่าเขาจะพูดว่ายังไงฮะดีนะพูดเล่นนะฮะพูดเล่นนะช่องเจ็ดครับจะได้รับเงินเยอะ ก็บอกก็ดีนะก็ดีนะรถงานละครได้ไปรับอีเวนต์ออะจริงๆนะพูดเล่นร <c oughs> ักช่องเจ็ดแต่นะเอาเข้าจริงๆนะรับอีเวนต์มันได้เงินเร็วไง <c oughs> ที่เราูงตรงอยู่เนาะจบงานปุ๊บซองมาจบงานปุ๊บซองมางานหนึ่งก็หลายหมื่นหลายแสนบางคนบางคนศิลปินดาราบางคนรับปุ๊บเนี่ยเจ็ดแปดแสนหลักล้านก็มีถ้ามันต้องตายมากๆเช่น อ๋อไปนั่งเฮลิคอปเตอร์แล้วโรยตัวลง <c oughs> มันเคยมีมันเคยมีดาราบางคนมันเคยมีก็ต้องยอมทุ่มนะถ้าเอาจริงๆใช<า>่นะครับผมไม่มาจ้างพวกเรามั่งเนาะแล้วเว้ยสองพันก็ไปละห้าร้อยห้าสิบฉันก็แบบว่าลางานประจำไปแล้วเนี่ย oh แต่การก <no. S 1> ินสนี้อย่ามาบ่อย เหนื่อยเอาเราขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับการติดตามเราตั้งแต่ต้นจนจบรายการเดียววันนี้ก็ทำบุญกันมาเยอะแล้วฟังข่าวบันเทิงกับพวกเราพวกนี้ก็วันพายกวันหนึ่งนลววันเข้าวัรษาไปทำอะไรนะไปทำบุญตักบาตรกันได้ถวายเทียนเนาะจ้าแล้วคุณผู้ชมนะฮะพูดหน่อยข้างใต้นี่คืออะไรจะพูดไม่ถูกคุณผู้ชมนะสามารถติดตามนะฮะแล้วก็พูดคุยกับเราได้นะครับทั้งทางทวิตเตอร์ทางอินสตาแกรมนะฮะหรือว่าดูย้อนหลังได้ด้วยนะฮะทางยูทูบที่เห็นข้างล่างนี้เลยใช่แล้วนะฮะอ่ะ วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะฮะ <c oughs> เหมือนไม่อยากไปสวัสดีครับ